สวัสดีค่ะ สวัสดี แฟนเพจสาวรัตน์บ้านนาเนาะพี่น้องเดี๋ยววันนี้สาวรัตน์สิพามาส่องหน่อไม้นะเฮาอั่น รู้สึกว่าไปส่องป่าอั่น เห็ดกะสิบ่ค่อยมีหรอกค่ะเห็ดเพิ่นกะสิบ่ค่อยออกแล้วเนาะ ฝนทิ้งช่วงบ่ตกตกหลายมื้อแล้วก็สิแห้งแน่ เดี๋ยวเฮามาส่องหาหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ก็แรกแหกหมานแต่ว่าสาวรัตน์แนมเบิ่งก็มีอยู่ค่ะ คุณเด้อค่ะพี่น้องไปค่ะไปลุ้นนำกันค่ะมื้อนี้ว่าสิโชคสิหมานบ่ มาบ่ต้นบ่ก่อนคือเก่า โอ้ผมคือมีแต่หนออยู่ในในพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย มีหลายหนออยู่ค่ะพี่น้องเกิดอ้อมกอเลย แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ในในจักหน่อย อืม นี่ค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ อีกหน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง กอแรกของเฮาค่ะพี่น้องนี่สี่นอหานอเนาะค่ะ ก็มาก่อนนี่ก็ถือว่าโชคหมานอยู่พี่น้อง เรียงกันเลยค่ะกำลังขึ้นค่ะงามๆเลย เด้อพี่น้องอยู่ข้างในในอีก นอหนึ่งค่ะ น้ำเพิ่นเพิ่งสิลดลงค่ะพี่น้องนี่ น้ำท่วมแล้วไปค่ะพี่น้องย่างต่อค่ะ โอ้ยมีกอไผ่อยู่ข้างหน้าเฮา แต่ว่าโซนนี้ก็ กอไผ่บ่หลายค่ะพี่น้อง ลองมาส่องเบิ่งเนาะว่า สิเหลืออั่นพี่น้องเพิ่นบ่ก็มีคนมาหาคือกันค่ะเบิ่งฮอยรถเพิ่นเข้าอยู่ อันนี้ติดถนนเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิอั่นหมู่เพิ่นสิเลยบ่ ฝนบ่ตกพี่น้องรู้สึกว่าสิแห้งโคโลอยู่ เพิ่นอยู่สูงๆพุ่นพี่น้อง เบิ่ง โอ้ พี่น้อง ทั้งหมดเข้ามานี่พี่น้อง เอาอยู่นอกนึงค่ะ ขาวๆอวบๆเลยพี่น้อง เตรียมเขาบ่ได้เด้อพี่น้อง ติดถุงมืออีกเนาะ อ่อนๆค่ะพี่น้อง นอนหนึ่งพี่น้อง เข้าทางไหนล่ะ เข้ายากตัวล่ะ เนี่ยจะไปมีดเข้าไปได้เด้อพี่น้อง นี่หาเจ้าเพิ่งสิเข้ามากค่ะพี่น้องนี่ แล้วให้แล้วหน้าแล้วเพิ่นก็พากัน มาหาแนวกินเนาะพี่น้องเข้าป่า พอได้แนวกิน พอได้ซื้อได้ขายก็ได้พอไว้ถ้ากินไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวกับพี่น้อง ถ้าเราเข้ามาก็พอแต่ห้อยมือเพิ่นเอาไปแล้วไปค่ะพี่น้องซองต่อค่ะ เอาพี่น้อง สาวรัตน์เห็น เอามีเห็ดเพิงค่ะพี่น้องนี่ เห็ดเพิงอยู่ในกอไผ่เห็ดเพิงท่ามค่ะพี่น้องนั่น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  ว้าว นั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันคือมีดอกเดียวพ่พี่น้อง เห็ดเพิงท่ามค่ะพี่น้อง ดอกตุ่มๆเลยค่ะ แต่ว่าคือมีดอกเดียวผู้เดียวสิหาเบิ่งก่อนค่ะว่ามีอีกบ่ เห็ดเพิงอยู่แต่ว่าเห็นดอกเดียวค่ะพี่น้อง มีหน่อใหม่อยู่ค่ะ จกไปอีกหน่อขอฟังหนึ่งเลยพี่น้อง มาออกมาเอาฟังนี่ค่ะพี่น้อง จะกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ห้อยคนออกไปอยู่ อันนี้ก็ ขึ้นไหมเนาะ สิย่างออกไปข้างนอกแล้วครับพี่น้อง สองนมเปิดถ่ายอยู่รถแล้วพี่น้อง หูหอนข้างนอกหมดนี่
ร้อนมาก
กินน้ำหมดขวดหนึงแล้วไหม
ไม่อาบ เอา
ฝรั่งไอ้ก่อนถึงใจ <laughs> มาค่ะพี่น้องนี่ฮะอ่อนออกมาพอกันนะกับบ่ตวนมาก่อน นี่มาเบิ่งผลงานมาตวนมาก่อนโอ้ได้หนึ่งกระถุงกระเที่ยวเลยพี่น้องพี่ของสาวรัดผู้เดียวเนาะนี่กระไดพ่อได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง มาพอเห็นแต่อันเพิ่นซับน้อยใหญ่ๆถิ่มไว้ให้เบิ่ง <laughs> อยู่ในป่าคนมาหาหลายค่ะพี่น้องเขาก็ได้กับพ่อก็นั้นมีแต่ห้อยเพิ่น แต่ว่ากระไดอยู่ค่ะ ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปกลับแล้วครับ
ซาเล้งคู่ใจเฮาพี่น้อง